คลิปที่ สวัสดีค่ะ Something Painting คลิปที่7โอ้โห วันนี้คลิปที่แล้วเราแต่งหน้ากันนะคะคลิปนี้เราจะมาทำผมกันบ้าน อันนี้เหมือนเหมาะกับไปทะเล
อันนี้คือทำอะไรคะ
ถักเปียค่ะ
ถักเปียอ๋อ ถักเปียแล้วไงต่อคะ
มัดผมค่ะ
แกะให้ไหมคะ
มิกกี้มัดให้หน่อยนะ
แกะให้หน่อย
ไม่เป็น
อ่ะให้แม่มัดให้เมื่อกี้ถ่ายอยู่ แล้วนี่เราจะไปทะเลกันเหรอคะ แล้วทรงนี้มันเหมาะกับไปทะเลยังไงอะคะ
อ๋อเราไม่ได้ไปทะเลแต่เราแค่ เพื่อให้ท่านผู้ชมมาไปทะเลเนี่ย
อ๋อให้แม่มัดให้เปล่ามัดเองเป็นเปล่า
ไม่มัดไม่เป็น
<laughs> แต่ถักเปียเป็นอ่ะอันนี้เป็น <laughs> คุณแม่ไม่อยากเปิดเผยหน้าตอนนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็น้องเพลงก็มัดอีกข้างหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้ที่เก็บผมแบบนี้เวลาไปทะเลเพราะว่าจะได้ไม่ร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวแม่แพทมามัดอีกข้างหนึ่งให้หน่อย
มาที่ข้างนี้
โอเคค่ะแล้วเวลาเราไปทะเลเราต้องพกอะไรไปบ้างคะ น้องเพนลองบอกสิว่าเราควรจะพกอะไรไปบ้าง
หมวก
หมวกแล้วอะไรอีก
แว่นตา
แล้วอะไรอีกคะ แล้วอะไรอีก ชุดว่ายน้ำหรือเปล่า
น้ำ
อ๋อ
ชุดว่ายน้ำแล้วก็แว่นตากันแดดแล้วก็แว่นตาว่ายน้ำ
เหรอ
แค่นี้แหละ
แล้วแว่นกันแดดมีหรือเปล่าคะ
มี
ไหนลองใส่โชว์สิ
แน่ มีสองอัน
นั่งลงไปนั่งลงไปใส่ทีละอันให้ดูหน่อยอันนี้เป็นแบบไหน
มันแบบเท
แบบเท่อันไหนลองใส่สี
่
โอ้โหโพสนิดนึงโพสท่าหน่อย โอเค <laughs> อันไหนอีกอันนึงเป็นไงคะ
หวาน
ไหนดูสิ
หวานแบบทหาร
ไหนดู
ลายกับรูปทหาร
อ่ะโอ้โหแว่นประหลอด โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทะเลกันเลยดีกว่า ไป
โอ้ยได้ แค่ใจเฉยดูเฉย
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย